สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับเซลบิ๊กนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชม New Mazda สอง Mild สองพันยี่สิบสอง ครับผม ที่อยู่ข้างหลังผมเนี่ยนะครับก็จะเป็น Mazda สอง Mild สองพันยี่สิบสอง นะครับ รุ่น สี่ สนนราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ และสีที่ทุกคนเห็นตรงนี้นะครับก็คือสีเทา Polymetal Grey นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ใน Mild สองพันยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด จะมีแค่ ห้า ประตูนะครับ แต่สำหรับปีนี้ครับเราพิเศษนะครับมีเพิ่มมาให้ในรุ่นของ สี่ ประตูหรือว่าซีดานนั่นเองครับ เพิ่มเติมอีกหนึ่งออปชันนะครับก็คือไฟเตือนคาดเข็มขัดนิรภัยผู้โดยสารด้านหลังครับ โดยในรุ่นปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับ เราได้เพิ่มไฟ Daytime Running Lamp มาให้ครับในรุ่น สี่ ครับผม พิเศษสุดสำหรับเดือนนี้นะครับผมรับรถเริ่มต้นที่ สองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ฟรีชุดแต่งรอบคันไปเลยครับ หากสนใจทดลองขับนะครับ เข้ามาติดต่อได้ที่ Mazda ที ที กันทรลักษ์นะครับ อย่าลืมนะครับ คิดถึง Mazda คิดถึง Bigjiw ครับ สวัสดีครับ
Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Fuck on a Chanel.